สวัสดีครับ ชาว BadNessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza โหเปิดมาเกมผี โอเค วันนี้อยู่ในเกม Road to Vostok นะครับ ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบ hardcore นะ สไตล์ DayZ นะ ซึ่งกำลังจะเปิด Early Access ใน Steam เร็วๆนี้ ซึ่งตอนนี้เขาเปิดให้โหลดมาเล่นกันฟรีนะครับ เป็น demo นะ ใครที่อยากลองเล่นก็ลองโหลดกันมาได้เลย ซึ่งผมก็ลองโหลดมาแล้ว โอเค ซึ่งก่อนไปดูลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผมมาดูกันว่ามันจะ hardcore ขนาดไหนครับ Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก และตอนนี้นะครับสำหรับใครที่เล่น Valorant นะครับผมมีกิจกรรมดีๆมาฝากนะครับผมเพียงเติมเงินเกม Valorant ผ่านทาง Codashop ด้วย เอ เอส ทุกๆ หนึ่งร้อย บาทนะครับจะนับเป็นหนึ่งสิทธิ์ในการจับรางวัลผู้โชคดี แจก Gaming Gear แบรนด์ Loga และ Valorant Point วันละ สิบ รางวัลต่อเนื่อง สิบสี่ วันเลยนะครับโดยกิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ แปด ตุลาคมนี้เลยนะครับสำหรับใครที่เล่น Valorant นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ โอเค เข้าเกมกันมาแล้วนะครับ มี อ๋อ มี Public อ๋อ มีแบบในส่วนของแบบ demo demo แบบมีการบอกว่าจะมียังไงบ้างนะครับ Roadmap เนาะ โอเค เข้าเกมกันมาแล้วนะครับ มาลองดูกันว่ามันจะ hardcore ขนาดไหน ว้าว โอ้โห ต้องซ้อมด้วยเหรอฮะ ต้องฝึกด้วยใช่ไหมอ๋อ น่าจะมีบอกว่ามีอะไรบ้างครับ Welcome อ่า แล้วก็มีต่างๆ Control Control อันนี้ก็น่าจะต้องสร้างใช่ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ ยาเหรอ Demo Item ด้วยนะ บางอันก็ยังไม่แปลนะอย่างนั้นก็เข้าใจฮะ อ๋อ กด กดเมาส์กลางเป็นการเก็บ อืม เปิดปิดได้นะครับ อันนี้อาวุธนะฮะ อาวุธนี่กดไอ้นี่เก็บเลยใช่ไหม เก็บ แล้วเก็บ เก็บหมดเลยเหรอ โอ้ อะ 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 what เอ ไอ spawn อ๋อ มีศัตรูด้วยนะครับ อืม roadmap feedback โอเค นะครับ มี เอ พี เอส บอกข้างบนด้วยนะครับ อันนี้คือเราไปปุ๊บนี่คือต้อง มันมีให้ แล้วผมกด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่ได้ อันนี้คือ อ่า โอเค เรียนรู้หมดแล้วนะครับ อืม หมดแล้วเหรอ โอเค นี่คือเกิดมาไม่มีอะไรบอกนะ กดแท็บดู แล้วผมเก็บ <laughs> ผมเก็บมาดู อ๋อ มันต้องใส่ก่อนใช่ไหม นี่ไง โอเคฮะ อุ้ย Escape from Tarkov เลยอะไรอย่างเงี้ย โอเค secondary นะครับ เอาปืนนี้ออกก่อน แล้วก็เอา เอ เค ไหม มันคือ เอ เค ป่ะกระบอกนี้ โอ้ เล็งแบบ Escape เลยนะเนี่ย เล็งอย่างนี้นะครับ แล้วผมเก็บมากระสุนไม่เก็บ เดี๋ยว ต้องหาเองเหรอคือเกมมันแบบเอาชีวิตรอดนะครับ ก็คือแบบเล่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้เนาะ แต่มี เอ ไอ ด้วยนะ Empty นะครับ อืมบรรยากาศเกม กดเมาส์กลางนะครับเป็นการเปิดประตูนะฮะ อ่ากด เมาส์กลางนี่จุดไฟได้ใช่ไหม Ignite อ่าโอเค นี่ไง item นี่มันคืออะไรเนี่ย อันนี้คือยัดเข้าได้ไหม อ้าวแล้วมันยัดไม่เข้าวะ โอ้โหเรา search ทุกอันเลยปะเนี่ย อุ้ย <laughs> ผมเก็บ item มา item มันคืออะไรยังไม่รู้เลย อ่าการสำรวจก็คือกดเมาส์กลางนะฮะ นี่ไงมันคือ มันไว้เป็นเพลงเหรอ โอเค บรรยากาศเกมเงียบดีจังเลยฮะ ไปไหนกันต่อดี มีบอกเรื่องเลือดเรื่องแขนเรื่องขาด้วยนะเออ แต่รู้สึกจะมีปืนแต่ว่าอุ้ยอ่ะอ่ะ ยิงได้เหรอ นึกว่ายิงไม่ได้โถนึกว่าให้ปืนมาไม่กระสุน มันไม่สามารถคลิกขวาโอ้โหนี่ไง ว้าว โอเคครับ เราว่าต้องมีโอกาสเจอ เอ ไอ เด โอเคฮะก็ค่อยเดินไปก่อน บรรยากาศเกมเดี๋ยวผมขอดูภาพนิดนึงนะภาพในเกมตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ อ๋อนี่ไงมี spawn ได้ต้องให้มัน spawn ด้วยดิ โอเค Quality นะครับภาพเกมอยู่ที่กลางหมดเลยนะถ้าผมปรับ High นี่ เอ ฟ พี เอส จะตกไหม เออผมคิดว่าตกครับ เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆนะก็ ก็ใช้ได้อยู่นะครับอืมแต่ก็ตกอะตกก็ตกมาเยอะอยู่จากหนึ่งร้อยหกสิบกว่า ผมกดให้ เอ ไอ spawn แล้วนะ อ๋อมันคือ demo มีแค่ตรงนี้เลยใช่ไหมอ๋อมีแค่นี้เลยนะฮะ นี่เราจะนี่เรา on แล้วใช่ไหม Camera Noise Camera Smoothing สูงหน่อย เอ่อมีเบลอเอาเบลอออกไหม โหมีเป็นการเป็นเกมที่ปรับนู่นปรับนี่ได้เยอะมากเลยนะ โอเคฮะ โอเคเอาแบบ smooth smooth หน่อยฮะ ประตูมา ด้วยความที่มันเป็น demo เนาะ นี่เปิดได้นะ เออ smooth ขึ้นเยอะเลย เนี่ยแล้วมันมันกดเก็บไม่ได้ กดเมาส์กลางมันก็เป็นการออกนะฮะแล้ว แล้ว <laughs> เก็บไม่ได้แล้วแล้วพี่จะเอาไม้ผมนี่ทำไมเนี่ยเดี๋ยวขอดูอะไรนิดนึงนะ เฮ้ย มีเสียงคน มันเกิดแล้วมันเกิดแล้วเดี๋ยวลองยิงหน่อยฮะ คิว อี ได้ฮะโอเค เสียงเดินค่อนข้างชัดเจนนะ บรรยากาศนี่คือแบบ เรียกว่าเล่นเกมผี อุ้ย เกิดหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยแล้วไอ้เขียวๆ <laughs> สรุปมันคือ demo item หมดเลยนะอันนี้ ถ้าผมวิ่งเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น อยากลองดูฮะ ข้างหน้าป่ะ โอ้บรรยากาศได้อยู่นะ คือไอเกิดเยอะมาก ข้างหน้าป่ะ เสียงเดินคือชัดเจนมากนะ ฝั่งนู้นแล้วนะ เฮ้ย ยังไงเนี่ย อู้มันยิง มันยิง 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 เราสามารถเปลี่ยนปืนได้ใช่ไหม คือเอาอันนี้ออก อันนี้ใส่ ก็จะกลายเป็นเปลี่ยนปืนนี้เลย ไหนลองดูสิ อุ๊ย โอ๊ะ อะไรวะ มีนัดเดียวเหรอ อ๋อ ต้อง ต้องชักด้วย ตายปะ อยู่ไหนวะ โอเค ตายแล้วปะ โอ้ hardcore อยู่นะ แล้ว แล้วตายไปตัวหนึ่งแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถือปืนก่อน ตรงนี้น่ายังแค่สำรวจอยู่นะ ยังไม่สามารถ ยังไม่มีอะไรเนาะ เนี่ยกล่อง นี่คือฝากของได้ปะ มันลากของไม่ได้อะไรวะเนี่ย คือกดเมาส์กลางก็เป็นการออกนะ กด V เปิดไฟฉาย เออกด V นะ เกมนี้กด V เปิดไฟฉายนะ โอ้ เออ แปลกดีฮะ <laughs> ปกติเกมประเภทนี้กดต้องเป็นกดอะไร กด F ป่ะ นี่กด V และตัวที่เรายิงเมื่อกี้ผมว่าตายป่ะ ผมว่าตายนะ เพราะเรายิงสวนมันไป นี่คือเรืออุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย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 เลือดเหลือเจ็ดสิบห้านี่หว่าเพิ่งเห็น แล้วเราหายาจากไหนวะเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ ได้ยินเสียงยิงมา โอ้ยอยู่ไกลแน่เลยอะ นี่คือที่เล่นมีแค่ตรงนี้ ตรงนี้นิดเดียวเองนะ ไอ้ตัวนี้ตายยังอะ อุ๊ย มีคนยิงมา อุ๊ย อุ๊ย นอนได้ปะ ไม่ ไม่ได้เหรอ โอเค เอาลองใช้หลายกระบอกแล้วกันฮะ อันนี้ออก อันนี้ใส่มา นั่นไงคน ตาย โอเค สวย น่าจะมีสองตัวดิครับ โดดข้ามได้ไหม ไม่มีแรงด้วยฮะ โอเค นั่นไงนั่น เออ ขอไปก่อน เปลี่ยนที่บัง อ้อ อ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว reload โอ้โห ข้างหน้า ตาย ใช่ตัวนี้เหรอที่ยิงเรา เก็บของได้ไหม นี่มีของให้เก็บนะฮะ ถ้าสุดไอ item นี่มันคืออะไรวะ น่าจะฝึกยิงก่อนมั้ง ฝึกยิงอะไรก็บอกไง โอเคก็บอกนี้ลองมาละ เอ็ม สี่ ลองมาแล้วฮะ เรามาลองนี่มั่งดีกว่า โอเค อุ้ย บอกนี้แต่งเท่อยู่ เลือดเราเหลือห้าสิบแล้วนะ นี่ที่ยิงตายเมื่อกี้ฮะ ตัวนี้เลย อ๋อเนี่ยเก็บปืนได้เนี่ย อ่า เก็บได้แบบนี้เลยนะ ไหนมาลองปืนอื่นสิ นี่ทีละนัดนะฮะ มีกดเลเซอร์ด้วยนะฮะ อันนี้ยิงไม่ได้เลยนะครับ ต้องต้องขึ้นต้องเล็งก่อน นะครับผม น่ายังไม่ทำตอน reload แน่เลย เพราะว่าตอน reload ปุ๊บคือเอามือเอามือมาเอามือมาบังอะนะ ผมคิดว่าน่ายังไม่ทำเรื่อง reload นะฮะ ลองปืนหลายกระบอกแล้วกันแล้วลูกซอง อุ๊ย อ๊ะ ได้ยินเสียงคนแล้วมันหันไปยิงตายเลย <laughs> อ๋อคือตายแล้วก็คือเกิดใหม่มาอย่างนี้เลยนะ เอ ไอ spawn นะ สรุป item นี่คือ อ๋อ ดูอย่างนี้ได้ อ๋อ ต้องตายก่อนนะฮะ แล้วก็ ค่อยมาดูกันนะครับ เนี่ยหมุนได้นะฮะ อ๋อ นี่ไงดูได้โถ <laughs> ถามว่าผมดูไหมไม่ดูครับ ผมเก็บอย่างเดียวนะ ก็คือหยิบมาดูได้ก่อนนะฮะ โอเค เมื่อกี้ใช้ปืนไหนไปแล้วบ้าง เอ็ม พี ห้า ไม่ลองเลย ลอง เอ็ม พี ห้า หน่อย เอาแล้วของไม่หายด้วย แหมมันจะไปหายทำไมเนาะ มันเป็น demo ไหนมาลองปืน เอ็ม พี ห้า หน่อยดิ มันมีปรับปรับให้มันยิงแบบรัวๆไหมนี่มีกด X ด้วยนะฮะ นี่ครับ เป็นการดู ว่าน่าจะเป็นเรื่องการแต่งปืนนะครับ ว่าแบบสามารถใส่อะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้นะ อ่า เอ ไอ นะ อันนี้ เอ ไอ ลูกซอง เมื่อกี้ไม่ได้ยิงลูกซองเลย <laughs> ตายก่อนนะ โอเค มาลองดู อุ้ยต้องต้องยิง กดคลิกซ้ายต่อไม่ได้นะครับต้องกด R ฮะ เพื่อชักออก ยัดแม็กใหม่ไม่ได้ด้วยเหรอ โอ้โห ยากนะเล่นยากอยู่นะลูกซองเราเก็บไปแล้วเนาะ อันนี้สรุปมันก็ทำได้แค่นี้ใช่ไหม อันนี้คือเปิดกล่อง เปิดกล่องได้อย่างเดียวแต่เก็บอะไรไม่ได้ฮะน่าจะยังด้วยความเป็นทดสอบอะเนาะ You can open the middle mouse โอเค จะสามารถโยนได้ไหมโยนโยนอึ๊บ อึ๊บเออกด G ขึ้นมาหยิบปืนได้ปะเฮ้ยหยิบได้ด้วยซูมเข้าซูมออก เฮ้ย <laughs> ไปเราเอาลองไปยิงคนกันต่อดีกว่า เน้นฝึกยิงฝึกยิงนะครับ เปิดในไอแล้วเนาะ ด้วยความเป็นการแบบฝึกอะเนาะมันก็คือเหมือนแบบเป็น demo อะฝึก เอ่อลองการยิงการมองเห็นอะไรต่างๆนะครับซึ่งมันก็ยังไม่ได้แบบ เรียกว่าไงอะยังไม่ได้ เอ่อมีระบบอะไรมากมายก็คือให้เห็นว่าเป็นการเอาตัวรอดหาคงหาของตามบ้านนะครับแล้วก็มีมงมีบอทให้ยิงนะซึ่งการยิงในเกมนี้ก็ feeling แบบ Escape from Tarkov แหละการยิงก็คือแบบ เนี่ยมันก็คือแบบหันอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงกันเลยแล้วก็ ยิงกันยากอยู่พอสมควรนะไม่ได้แบบโหเดินมายิงสบายๆไม่มีนะครับ คือเกมค่อนข้าง hardcore มากๆครับกับการยิงนะ เออขนาดยิงก็ยังโอ้แต่นี่รู้สึกลูกซองน่าจะไม่ต้อง reload นะผมว่า เนี่ยเก็บขึ้นมาได้นะ เห็นว่าเป็นเกม single player มั้งรู้สึกนะโหแต่ผมว่าถ้าเกิดเล่นแบบ แต่ถ้าเล่นเป็นอะไรนะถ้าเล่นเป็นออนไลน์มันก็จะกลายเป็นเกมไปนั่นแบบเนาะ <laughs> ถ้าเล่นออนไลน์มันก็จะคือ Escape from Tarkov นั่นเองนะฮะโอเค บางกระบอกก็รัวได้ปะเดี๋ยวผมขอลองนิดนึง อันนี้รัวได้ไหม รัวไม่ได้นะ กด F นะครับเป็นการดูไฟฉายนะครับ อืม เฮ้ยข้างบนนั้นมีอะไรอะ เป้าซ้อมยิงเป้าซ้อมยิง คือใครอยากลองโหลดมาก็เกมประมาณเกือบเกือบกิกนะครับเกือบเกือบหนึ่งกิกนะ ซึ่งก็หลักๆตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากมายครับเป็นเหมือนการมา ทดสอบนะครับระบบเกมว่าเออการเดิน movement การยิง อะไรต่างๆเป็นยังไงนะครับอืม ตอนนี้มันออกออกได้ใช่ไหม อันนี้เป็นไงอ่ะ โอ้ถ้า เอ ไอ เกิดตรงนี้น่าจะสนุกอยู่นะที่ผมเกิด เอ ไอ ไว้ใช่ไหม ออนแล้วเนาะ ไหนเปิดประตูสิ ว้าว กด B เป็นเลเซอร์นะครับกด V เป็นไฟฉาย ถ้าจะมีปุ่มอะไรให้กดอีกเยอะ F อ๋อ F กด F เป็นเปลี่ยนโหมดปืน What <laughs> ปุ่มแปลกดีนะผมว่าหลายๆคนน่าจะไม่ชินนะผมเป็นต้นนะปกติเราปรับปืนกันแล้วก็จะเป็นปุ่ม V ป่ะส่วนใหญ่เป็น V เป็น B อะไรพวกนี้ อันนี้การยิงรัวเป็นปุ่ม ปุ่ม F ครับอืมซึ่งการยิงก็อืมตามสภาพครับ แบบ Escape from Tarkov เลยไหนมาลองลองทุกกระบอกแล้วกันฮะอ่ะ เอ็ม พี ห้า บ้าง ปรับก่อน F นี่ปืนนี่ผมไม่ได้กดอะไรอุ้ย เห็นแล้วเห็นคนยิงมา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  โอเค โอเคเอา snipe ดีกว่าผมว่า snipe ระยะนี้ได้อยู่ เออ ต้องลืมไปว่าต้องต้องกด R ด้วยนี่หว่า ไม่โดนเหรอ โอ้โอ้ยอุ้ยอุ้ยนู่นก็แม่นจังเลย โอ้โหเป้าตรงเล็งตรงๆแต่ไม่โดน <laughs> ไม่โดน พอเลิกเรา <laughs> เอาไอ้นี่มาดีกว่า เอ็ม สี่ มา เอ็ม สี่ มา ยิงรัวได้ละยิงรัวได้ละมา <laughs> มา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  เอ ไอ ก็แม่นเกิน <laughs> คือน่าจะถ้าการยิงเหมือน Escape ก็คือเรื่องมีเรื่องระยะปืนนะครับ คือไม่ใช่ว่า เราต้องเล็งเป้าให้ตรงให้ตรงศัตรูเสมอไปอ่ะ อุด อุด <laughs> โอ้โหเศร้าตายสองรอบแล้วเนี่ย นะครับก็เรียกได้ว่าประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะใครอยากลองมาเล่นก็ลองโหลดมาทดสอบกันได้ครับ movement ต่างๆผมเชื่อว่า ก็สนุกดีนะผมว่า movement มันทำให้เกมมันเดือดขึ้นเยอะซึ่งรู้สึกว่าถ้ามันเป็นเกม single player เนี่ยที่ผมเห็นมาก็น่าจะสนุกพอสมควรนะกับการเจออะไรทีก็เรียกได้ว่าไม่ใช่เกมที่คุณจะ โอ พี ยิงสนุกสนานคนเดียวแน่นอนคุณจะต้องแบบเจอการต่อสู้เนี่ยเจอไอยิงอ่ะหมดแล้วแป๊บเดียวก็แห้งครับแล้วนี่ยังมีเรื่องการรักษาอีกนะที่นะตอนนี้ยังไม่มีนะครับเนี่ยฮะที่มีพวกอะไรต่างๆนะครับ อืม โหถูกเผาไหม้ หิวสลีปอะไรต่างๆนะก็ยังมีอีกเยอะแยะครับก็ไว้ใครอยากลองเล่นก็ลองไปโหลดมาได้ครับอืมโอเควันนี้มานี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ